ราคาอ้อยต่ำกว่าทุน เกษตรกรเสี่ยงล้มทั้งระบบ จี้ศุภจี ทบทวนโครงสร้างราคามาตรการช่วยเหลือนั่นเองครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประภาลักษณ์ไทยสร้างไทย ชี้ราคาอ้อย 890 บาทต่อตันนั้น มันไม่สะท้อนต้นทุนจริง จี้ศุภจีให้ทบทวนโครงสร้างราคา มาตรการการช่วยเหลือก่อนที่อุตสาหกรรมอ้อยจะพังทั้งระบบนั่นเองครับ นางสาวประภาลักษณ์สิทธิผู้ว่าผู้ที่สมัครสสพรรคไทยสร้างไทย จังหวัดหนองบัวลำพู เขต 3 แสดงความกังวลต่อปัญหาราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูกาลผลิตปี 2568/69 ที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดไว้ที่ 890 บาทต่อตัน ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจในหมู่ชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่เพาะปลูกสำคัญในจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนั่นเอง จากการลงพื้นที่เกษตรกรสะท้อนออกมาว่า ต้นทุนจริงๆอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทถึง 1,350 บาทต่อตัน แต่จะมาให้เราขายที่ 890 บาทต่อตันนั้น ใช้อะไรคิดมันก็คิดไม่ถูกนั่นเองครับ ทั้งค่าปุ๋ย ค่าหญ้า ยาฆ่าหญ้า น้ำมัน ค่าแรง และค่าเครื่องจักร แถมจะค่าคนตัดอ้อยอีก ราคาอ้อยปัจจุบันจึงต่ำกว่าต้นทุนจริงอย่างมาก ทำให้ชาวไร่จำนวนมากมีภาระหนี้เพิ่มขึ้นนั่นเอง และยังไม่สามารถฟื้นตัวจากฤดูกาลก่อนหน้านี้ด้วย อีกทั้งชาวไร่จำนวนมากรู้สึกว่าข้อเสนอจากองค์กรชาวไร่ เช่นราคาอ้อยสะท้อนต้นทุนจริง เงินสนับสนุนตัดอ้อยสดนั้นก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะได้อย่างไรในฤดูกาลนี้ กลับไม่ได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง ขณะที่มาตรการช่วยเหลือก็ยังไม่ชัดเจนอะไรเลยทำให้ชาวไร่ไม่สามารถวางแผนการผลิตฤดูกาลใหม่ได้เลยนั่นเองครับ นางสาวประภาลักษณ์ตั้งถามในเชิงนโยบายต่อบทบาทของผู้กำกับดูแลตลาดสินค้าเกษตร โดยเฉพาะนางศุภจีสุพรรณธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ก่อนหน้านี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก แต่กลับไม่มีท่าทีที่ชัดเจนต่อปัญหาราคาอ้อย ที่กระทบต่อเกษตรกรนับแสนครัวเรือนนั่นเอง พร้อมก็ยังสังเกตว่าผู้ที่เคยชื่นชมรัฐมนตรีคนนี้กลับเงียบหาย ทั้งที่ภาคเกษตรกำลังเผชิญวิกฤตสำคัญ จึงเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์ให้เข้ามาดูแลโดยเร็ว ไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหาตกอยู่กับชาวไร่ฝ่ายเดียวนั่นเองครับ เธอย้ำว่าหากต้องการให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลอยู่รอดอย่างยั่งยืน นโยบายและโครงสร้างราคาต้องสะท้อนข้อมูลจริง โปร่งใสและมีความเป็นส่วนร่วมจากเกษตรกรด้วย รวมถึงต้องมีมาตรการช่วยเหลือที่ให้มันชัดเจนตรวจสอบได้ และทันต่อสถานการณ์นั่นเองครับ นางสาวประภาลักษณ์เชื่อว่าหากรัฐรับฟังเสียงชาวไร่ และปรับโครงสร้างราคาอย่างเป็นธรรม จะช่วยลดความเสี่ยงด้านรายได้และเสริมความมั่นคงให้กับอุตสาหกรรมอ้อยของไทยในอนาคตจะดีอีกต่อไปนั่นเองครับ นี่ก็เป็นการสะท้อนเสียงจากผู้สมัครของสสนั่นเองครับว่าในพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรก็เอามาบอกกล่าวเกี่ยวข้องกับผู้เกี่ยวข้อง ก็จะต้องรับรู้รับทราบกันเอาไว้ด้วยนะครับว่าอ้อยปีนี้นั้นมันไปไม่ได้จริงๆ คือเกษตรกรก็ย่ำแย่ก็ต้องขาดทุนกันไปนั่นเองครับ หวังว่าจะหันมาแลและรีบแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนั่นเองครับ ฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ